สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงโค้ดส่วนลดนะครับในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟผ่านทาง Lazada นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ แถมได้ส่วนลดเนี่ย สี่สิบถึงแปดสิบ บาทกันเลยทีเดียว ทีนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับโปรลดค่าน้ำค่าไฟผ่านทาง Lazada เนี่ยเขามีโปรอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างโปรนี้เนี่ยลดสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ บาทนะครับ โดยเนี่ยสามารถที่จะเริ่มลดได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนถึง หก พฤษภาคม หกสี่ กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ก็คือง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Lazada ผ่านทางมือถือนะครับ ก็ให้เปิดเข้าไปที่แอป Lazada นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกดไปที่เติมเงินแล้วก็ดีลอาหารนะครับ ตรงนี้อ่ะหลังจากนั้นนะครับระบบเนี่ยก็จะพาไปถูอีกหน้าหนึ่งนะครับ ให้ท่านเนี่ยคลิกไปที่จ่ายบิลนะครับ ตรงนี้อ่ะหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้คุณเลือกว่าจะเป็นจ่ายค่าน้ำประปาหรือจ่ายค่าไฟนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นจ่ายค่าไฟนะครับ แล้วก็ ถ้ากดไปที่จ่ายค่าไฟนะครับ ระบบจะให้เลือกว่าจะเป็นจ่ายค่าไฟของการไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่งท่านสามารถจะดูได้จากบิลนะครับ ว่าท่านเนี่ยเป็นการไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ในตัวอย่างนี้ยกตัวอย่างเป็นการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ซึ่งคลิกเข้าไปนะครับ ระบบนะครับจะให้คุณใส่หมายเลขบัญชีแสดงสัญญานะครับ เป็นตัวเลข เก้า หลักนะครับ ท่านสามารถดูหมายเลข เก้า หลักตัวนี้ในบิลได้เลยนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับ กดปุ่มชำระเงินนะครับ เมื่อท่านกดปุ่มชำระเงินนะครับ ท่านจะได้ใส่โค้ดนะครับ ซึ่งบิลค่าไฟนะครับ จะใช้โค้ดส่วนลดตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ซึ่งส่วนลดตัวนี้เนี่ยจะเป็นส่วนลดเนี่ยมูลค่า แปดสิบ บาทนะครับ แต่ว่ายอดบิลค่าไฟเนี่ยจะต้องขั้นต่ำอยู่ที่ หกร้อย บาทนะครับ ส่วนใครที่ชำระค่าน้ำนะครับ สามารถที่จะใช้โค้ดส่วนลดตัวนี้นะครับ โดยเป็นส่วนลดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ สำหรับยอดบิลขั้นต่ำเนี่ยที่ สามร้อย บาทนั่นเอง โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ